สวัสดีครับแฟนๆ วันนี้เรามีอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียล เกี่ยวกับหมอลำสาวชื่อดัง ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องราวของหมอลำสาวกับเพื่อนรัก ผู้จัดการถือเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่แฟนๆ จับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาทั้งสองคน ไม่เคยห่างกันไกล ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานเดินสายหรือชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าหมอลำสาวจะเจอเรื่องร้ายหรือดีเพื่อนคนนี้ก็มักจะอยู่เคียงข้างเสมอ และสิ่งหนึ่งที่แฟนๆ ชื่นชอบคือ เมื่อหมอลำสาวกลับบ้านต่างจังหวัดแทบทุกครั้งก็จะเห็นเพื่อนรักแวะเวียนมาเยี่ยมทำให้ภาพจำของคนติดตามชัดเจนว่า คู่นี้แทบไม่เคยห่างกัน แต่รอบล่าสุดกลับมีบางสิ่งที่แฟนๆ สังเกตแล้ว อดพูดถึงไม่ได้ เมื่อหมอลำสาวกลับบ้านต่างจังหวัดรอบนี้ มีภาพปรากฏบนโซเชียล แต่แฟนๆ กลับไม่เห็นเพื่อนรักผู้จัดการปรากฏตัวตามปกติ ชาวเน็ตตาดี หลายคนเริ่มสังเกตและตั้งคำถามแบบขำๆกันไปต่างๆ นานา หนึ่งในนั้นโพสต์ว่า หมอลำสาวกลับบ้านรอบนี้ไม่เห็นเพื่อนลุงมาหาเพื่อนสาวเลย หรือว่าบอสใหม่เชียร์ออกสำเร็จแล้ว คอมเมนต์ต่อมาอีกหลายเสียงก็เข้ามาร่วมแซวและสังเกตต่อ เช่น มีคนบอกว่า เราเดาว่าเขาอยู่บ้านสวนน่าจะสบายกว่านะ บางคนก็แซวแรงแบบขำๆว่า เหมือนรู้ตัวเองแล้วว่า เพื่อนเริ่มเลิกผัวมากกว่าเลิกตัวเอง กรรมเวรอะเนาะ แม้จะเป็นการแซวและสังเกตของแฟนคลับ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างหมอลำสาว และเพื่อนผู้จัดการที่แฟนๆยังติดตามและสนใจอยู่เสมอ บางคนบอกว่าอาจเป็นเรื่องธุระส่วนตัว หรือบางทีเพื่อนผู้จัดการอาจยุ่งจริงๆ แต่แฟนๆก็ไม่วาย สังเกตและแซวต่อไป เพราะภาพจำของทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดทำให้รอบนี้กลายเป็นเรื่องที่ต้องพูดถึงในโซเชียล นอกจากนั้นยังมีแฟนคลับบางรายเข้ามาแชร์ความเห็นในเชิงขำๆ และเอ็นดูว่าการที่เพื่อนรักไม่ได้มาพร้อมหมอลำสาวรอบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนไปเพียงแค่รอบนี้ อาจมีเหตุผลส่วนตัวไม่ได้เห็นทุกเรื่องเหมือนที่ผ่านมา แฟนๆ บางคนก็ยังคงนั่งสังเกตและจับตาดูว่าหมอลำสาวจะทำอะไรต่อไป จะมีภาพคู่กับเพื่อนรักปรากฏอีกหรือไม่ รอบนี้เพื่อนรักหายไปแต่แฟนคลับยังจับตามองสังเกตและแซวกันไปตามประสาเป็นเรื่องขำๆ ชวนคุย ไม่มีการยืนยันใดๆ จากหมอลำสาวหรือเพื่อนผู้จัดการทุกอย่าง ยังคงเป็นเพียงมุมมองของแฟนคลับที่ติดตามใกล้ชิดเท่านั้น ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารฝากใช้วิจารณญาณในการรับชม และพบกันใหม่ในประเด็นถัดไปครับ